อันนี้เราก็สั่งโรตีจากร้านพี่ชายเราเอง อันนี้เป็นแบบสำเร็จรูป ลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไง นี่ ก็จะมีคู่มือด้วย คู่มือเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านว่ามันยังไง อันนี้เป็นแบบน่าจะเป็นแบบหนานุ่ม อันนี้เป็นแบบโรตีกรอบบาง เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากที่เราเปิดถุงแล้วก็จะได้โรตีหน้าตาแบบนี้ อันนี้จะเป็นโรตีสำเร็จรูปนะคะ ก็คือสามารถซื้อแล้วไปทำเองที่บ้านได้เลย แบบชีวิต New Normal ก็ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอก ตอนนี้ก็โควิดอะไรมันก็เยอะแยะเนาะ ใช้วิธีการสั่งง่ายสุดแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นแบบหนานุ่ม เอ้ย ไม่ใช่สิ อันนี้หนานุ่ม อันนี้จะเป็นแบบหนากรอบ และในกล่องอ่ะเขาก็ยังมีวิธีการทำให้เราอีกก็สามารถอ่านได้ แต่วันนี้ก็ขอเลือกทำวิธีเวฟแล้วกันง่ายสุดแล้ว เพราะปกติแล้วอ่ะก็เป็นคนที่ไม่ได้จะขยันเท่าไหร่ ก็เข้าเวฟแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ได้กิน แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเวฟเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงอ่ะลองดู อันนี้ก่อนเวฟนะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยว่ามันจะสุกหรือเปล่า ข้างในมันจะสุกๆดิบๆหรืออะไรแบบเนี้ย คุณพร้อมให้เรารับประทานได้เลย ก็แค่ให้มันร้อนแค่นั้น ของเราไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะคะ ดู ไปเวฟกัน แล้วก็สาธิตตัวหนานุ่มก่อนดีกว่า เข้า ก็เวฟปกตินั่นแหละ แต่อย่าเอาไฟแรงนะ เดี๋ยวจะได้กินเป็นชาโค แล้วก็เอาที่มันไฟที่มันปานกลางดีกว่า ทีนี้เราก็รอ มันจะไปยากอะไรอ่ะ ง่ายกว่านี้มันก็ไม่มีแล้วอ่ะ แล้วเราก็รอไป อุ้ยคุณ กลิ่นมันออกแล้วว่า ไหนเราปิดแล้วเราเปิดมาดูดีกว่า อ๋อ ตื่นเต้น โอ้โห หอมฉุยเลยอ่ะ โอ้ย เฮ้ย ร้อนไหม หุย น่ากินมาก มันไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย มันดีจริงว่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่นมให้ดูแบบว่า แบบสำเร็จพร้อมกินอ่ะ หน้าตามันจะเป็นแบบไหนเสร็จแล้วเราก็มาหานม
นี่หลังจาก
จะนมหรือจะช็อกโกแลตก็แล้วแต่ แต่วันนี้เรา เอาทูโทนเลยแล้วกัน
แป๊บหนึ่ง
นี่พอใส่นมใส่ช็อกโกแลตไปแล้วมันน่ากินซะไม่มีอ่ะ เราก็สามารถทำกินเองได้ที่บ้านเราไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไป แบบไปหน้าร้าน เพราะร้านเนี้ยโรตีเมืองปทุมเนี่ย เขาคิวเยอะจริงๆอ่ะ จนเพื่อนนะบ่นว่าอยากกินน่ะ แต่ไปแล้วไม่เคยได้กินเลยอ่ะ ทีเนี้ยไม่ต้องละ สามารถสั่งซื้อได้เลย ก็ ดูเอาแล้วกัน น่ากินมาก แต่ว่าเราจะบอกว่าน่ากิน คุณไม่ต้องเชื่อหรอก คุณก็ไปสั่งซื้อลองมากินดู แต่ว่า วันนี้ขอตัวละ ขอไปกินก่อน